Blaze, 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 blaze.
นางแบบปกฉบับนี้นะคะ ก็จะเป็นน้อง MATCHA แล้วก็น้อง THANAERNG
MATCHA นะคะ THANAERNG ค่ะ
ทั้งคู่เนี่ยเป็นทั้งนักแสดงด้วย เป็นทั้งนางแบบด้วยค่ะสองคนนั้นมีความ contrast กันมาก ๆ นะคะยูก็เลยนึกถึงความเป็นแบบ East Meet West ตะวันออกเจอกับตะวันตก ด้วย character ของน้องสองคนนี้ชัดมาก THANAERNG เขาก็จะเป็นสาย Asian มาก ๆ เป็นแบบสาวหมวย ส่วน MATCHA ก็จะเป็นดูฝรั่ง แต่ว่าก็ยังมีผสมความเอเชียอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะยูก็เลยเออน่าจะสนุกดีถ้าจับสองคนนี้มาอยู่ด้วยกัน อยากแต่งให้เขาแบบให้ look เขา continue กันเหมือนเป็น double trouble เป็น best friend อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่เดี๋ยวถ่ายแบบประมาณนี้จ้ะพี่หนึ่งเอาตัวหนีบมาหนีบก่อนมา
ไม่เป็นไรใช้หนีบได้เลยเดี๋ยว
ได้ค่ะ แฟชั่นเซตนี้ก็คือได้แรงบันดาลใจมาจาก Alice in Wonderland ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับ surrealist นิดนึง ยกสถานที่ที่ไม่ได้มีอยู่จริง มาสร้างให้มันเกิดขึ้นจริงอะไรเงี้ยค่ะ โดยการที่เราเซตเป็นกระเบื้องขาวดำรวมไปถึง prop ชิ้นใหญ่ ก็มันก็contrast กับเสื้อผ้าด้วย แต่ชอบหน้า MATCHA อันเมื่อกี้มากกว่า เอออาจจะต้องแบบเอาอันนี้ขึ้นมาอ่ะใช่ประมาณนี้ เสื้อผ้าของ CHANEL ในคอลเลกชันนี้คอลเลกชัน Métiers d'Art นะคะ ปี 2019-2020 ก็จะมีทั้งสีขาวดำ แล้วก็เป็นทั้งสีสัน เป็นพวก metallic สีชมพู ฟูเซียเขาก็จะเน้นความเป็น art มากขึ้น ซึ่งในคอลเลกชัน Métiers d'Art เนี่ยนะคะ ในการดูแลของ Virginie Viard เนี่ยเขาก็ยังคงความเป็น CHANEL ไว้ได้มาก ๆ นะคะ โดยที่เขาก็ยังคงสีทอง สีดำที่เป็นจุดเด่นแล้วก็metallic ให้คงอยู่ในคอลเลกชันนี้ค่ะ ก็จะเห็นได้จากแจ็คเก็ตหรือว่า metallic ที่เราเห็นจากโค้ทรองเท้าส้นสูงที่เป็นสีดำแล้วก็สีทองค่ะ แล้วก็เครื่องประดับที่เป็น costume jewelry แต่ว่าชิ้นเล็กลงแล้วก็ใส่ได้จริงใน everyday look ของผู้หญิงทุกคนนะคะ ฝากติดตาม Lips Magazine ฉบับมิถุนายนปก CHANEL ด้วยค่ะ
Do you have any of that, Blaze? Wow.